เวลาเราสอดเราต้องเอามุมนี้หลบด้วยนะคะ ใช้นิ้วโป้งดัน เพราะว่าถ้าเราไม่ทำให้หลบเขาเส้นเนี้ย เขาจะม้วนขึ้นข้างใน เราต้องพับกลับสวยไปอีกแบบค่ะ นี่ค่ะ เส้นบนสอดลงล่างค่ะ เส้นขวาสอดมาซ้ายเลย แล้วก็บีบเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าด้านนอก สอดเข้ามาด้านใน ดึงค่ะ ปลายค่ะ ม้วนค่ะ ม้วนทำเป็นโบ นี่ค่ะ ให้เขาเป็นโบแบบนี้นะ แล้วก็สอดค่ะ สอดริบบิ้นเข้าด้านสี่สอดเข้าในห่วงเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ กรรไกรยายทิพย์ไม่ค่อยสมประกอบ <laughs> นี่นะคะ ดอกบัวล้อมสวยงามค่ะ ทีนี้เราจะตัดเลย เราจะตัดทำให้เขา เป็นกลีบสวยงามเลยก็ได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นสุดท้าย เอาเส้นนี้หลบก่อน เส้นสุดท้ายค่ะ ทำสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ม้วนกลับด้านหลัง แล้วก็ ทำเป็นโบค่ะ ม้วนทำเป็นโบ แล้วก็สอดค่ะ สวยไปอีกแบบค่ะ นี่ค่ะ โค้งมาด้านขวา หมุนทำเป็นโบค่ะ ประมาณนี้แล้วสอดค่ะ หมุนทำเป็นโบแล้วก็สอดค่ะ สวัสดีค่ะ มาจ้ายายทิพย์จะพาพับเหรียญโปรยทานจ้า วันนี้ทำเป็นรูปแบบดอกบัวล้อมค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ชอบยาวชอบสั้น จะตัดทั้งหมดก็ได้หรือจะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สามเหลี่ยมม้วนกลับด้านหลัง แล้วก็ ทำเป็นโบค่ะ ม้วนทำเป็นโบ แล้วก็สอดค่ะก่อน ทำเส้นบนโดยการพับค่ะ พับให้มัน เป็นประมาณสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ พับมาแล้วก็ พับกลับอีกรอบนึงค่ะ ม้วน กลับมาอีกรอบนึง ดึงให้เขาตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ ดึงให้เขาตั้งขึ้น เสร็จแล้ว จับก่อน ทำเส้นบนโดยการพับค่ะ พับให้มัน เป็นประมาณสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ พับมาแล้วก็ พับกลับอีกลายค่ะ ม้วนค่ะ ม้วนทำเป็นโบ นี่ค่ะ ให้เขาเป็นโบแบบนี้นะ แล้วก็สอดค่ะ สอดริบบิ้นเข้าได้มา แล้วก็ ดึงค่ะ สามเหลี่ยมม้วนกลับด้านหลัง แล้วก็ ทำเป็นโบค่ะ ม้วนทำเป็นโบแล้วก็สอดค่ะมา แล้วก็ ดึงค่ะ หมุนค่ะ ดึงริบบิ้นมาทางขวา นี่ค่ะดึงปลายแหลมเขาจะอยู่ตรงกลางพอดีค่ะปลายแหลมกลีบนี้เขาจะอยู่ตรงกลางพอดีเอาเส้นนี้หลบค่ะ เหมือนกันค่ะ นี่ออกมาก่อนหนึ่งเส้นทำฐานสี่แล้วเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สามทับเส้นที่สองเส้นที่เดิมค่ะ เส้นด้านนี้พลิกมาเส้นด้านนี้ ทำให้เป็นเวลาเราสอดเราต้องเอามุมนี้หลบด้วยนะคะใช้นิ้วโป้งดันเพราะว่าถ้าเราไม่ทำให้หลบเขาเส้นเนี้ยเขาจะม้วนขึ้นข้างใน เราต้องพับกับ พับไปด้าน ข้างให้เป็นสวยไปอีกแบบค่ะ นี่ค่ะ พับด้านสั้นเข้าไปแค่10 เซนค่ะ เสร็จแล้วบีบไว้ แยกออกมาก่อนหนึ่งเส้นทำฐานสี่ค่ะ นี่ออกมาก่อนหนึ่งเส้นทำฐานสี่แล้วเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งเส้นที่สามทับเส้นที่สองเส้นที่ นี่ค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะชอบยาวชอบสั้น จะตัดทั้งหมดก็ได้หรือจะ ดอกบัวล้อมสวยงามค่ะทีนี้เราจะตัดเลยเราจะตัดทำให้เขา เป็นกลีบสวยงามเลยก็ได้การตัดกลีบเราต้องพลิกตัดด้านหลังค่ะ แล้วแต่เรานะคะชอบแบบไหนตัดได้เลยค่ะ กรรไกรยายทิพย์เล็กไปหน่อยมา แล้วก็ ดึงค่ะ นี่ค่ะดึงปลายแหลมเขาจะอยู่ตรงกลางพอดีค่ะปลายแหลมกลีบนี้เขาจะอยู่ตรงกลางพอดีเอาเส้นนี้หลบค่ะ เหมือนกันค่ะปลายค่ะม้วนค่ะ ม้วนทำเป็นโบ นี่ค่ะ ให้เขาเป็นโบแบบนี้นะแล้วก็สอดค่ะ สอดริบบิ้นเข้าได้เพื่อให้ปลายเขา โผล่ออกมาด้านล่างค่ะไม่ถ้าเราไม่ทำหักหลบเขาจะโผล่ขึ้นด้านบนนะคะ อันนี้เส้นนี้จะทำยากนิดนึง การตัดกลีบเราต้องพลิกตัดด้านหลังค่ะ แล้วแต่เรานะคะชอบแบบไหนตัดได้เลยค่ะ กรรไกรยายทิพย์เล็กไปหน่อย สอดเข้าด้านนอกสอดเข้ามาด้านใน ดึงค่ะ สอดเข้าด้านนอกสอดเข้ามาด้านใน ดึงค่ะ ข้าง สอดเข้ามาข้างใน ตัดให้ เป็นลวดลายแบบยายทิพย์นี้ก็ได้นะคะยิ่งถ้ามีกรรไกรซิกแซกด้วยนะ กรรไกรซิกแซกตัดแบบซิกแซกก็ด้านในสอดจากด้านข้างเข้าด้านในเลยนะคะ ค่อยๆดึงนะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ เหมือนเดิม นี่ค่ะดึงปลายแหลมเขาจะอยู่ตรงกลางพอดีค่ะปลายแหลมกลีบนี้เขาจะอยู่ตรงกลางพอดีเอาเส้นนี้หลบค่ะ เหมือนกันค่ะ ใช้เส้นที่3ลอดเข้าไปใน ห่วงเส้นที่4นะคะแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ เหรียญบาทมาวางเลย เหรียญบาทวางเสร็จค่ะ โค้งทำเป็นโบ สอดเข้าด้านใต้นี้ค่ะ อย่าลืม หักกลีบนี้หลบด้วยไม่งั้นเขาจะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะเส้นที่3นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะเส้นที่3นี่ค่ะดึงปลายแหลมเขาจะอยู่ตรงกลางพอดีค่ะปลายแหลมกลีบนี้เขาจะอยู่ตรงกลางพอดีเอาเส้นนี้หลบค่ะ เหมือนกันค่ะปลายค่ะม้วนค่ะ ม้วนทำเป็นโบ นี่ค่ะ ให้เขาเป็นโบแบบนี้นะแล้วก็สอดค่ะ สอดริบบิ้นเข้าได้ เส้นสุดท้ายเอาเส้นนี้หลบก่อนเส้นสุดท้ายค่ะ ทำสามเหลี่ยมมา แล้วก็ ดึงค่ะ โค้งทำเป็นโบ สอดเข้าด้านใต้นี้ค่ะ อย่าลืม หักกลีบนี้หลบด้วยไม่งั้นเขาจะสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็ม้วนกลับ ดึงให้ตั้งค่ะ เสร็จแล้ว เพื่อให้ปลายเขา โผล่ออกมาด้านล่างค่ะไม่ถ้าเราไม่ทำหักหลบเขาจะโผล่ขึ้นด้านบนนะคะ อันนี้เส้นนี้จะทำยากนิดนึง นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะเส้นที่3ดึงค่ะ ค่อยๆดึงค่ะดึงให้ตั้ง ครบ4เส้นแล้วใช่ไหมคะ ครบ นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะเส้นที่3มาทางขวาทำเป็นโบค่ะ ทำเป็นโบแล้วก็สอดเข้าใต้กลีบแรกเลยค่ะ อย่าลืม เอียงหลบนะ โค้งทำเป็นโบ สอดเข้าด้านใต้นี้ค่ะ อย่าลืม หักกลีบนี้หลบด้วยไม่งั้นเขาจะ นี่ค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะชอบยาวชอบสั้น จะตัดทั้งหมดก็ได้หรือด้านในสอดจากด้านข้างเข้าด้านในเลยนะคะ ค่อยๆดึงนะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ เหมือนเวลาเราสอดเราต้องเอามุมนี้หลบด้วยนะคะใช้นิ้วโป้งดันเพราะว่าถ้าเราไม่ทำให้หลบเขาเส้นเนี้ยเขาจะม้วนขึ้นข้างใน เราต้องพับกลับ เรียบร้อยแล้วค่ะ พับด้านสั้นเข้าไปแค่10 เซนค่ะ เสร็จแล้วบีบไว้ แยกออก